วันนี้พาเข้าครัวค่ะ ทำแกงส้มหน่อไม้ดองกันค่ะ พริกแกงเราโขลกเองนะคะ มีหอมแดง มีพริกป่นเกลือ แล้วก็ตามด้วยกะปิ อ่า หน่อไม้ดองถ้าเราอยากให้เปรี้ยวมากๆ เราก็ไม่ต้อง ถ้าใครชอบรสชาติเปรี้ยวก็ไม่ต้องล้างน้ำนะคะ เติมน้ำแล้วต้มได้เลย แต่ใครคิดว่ามันเปรี้ยวจนเกินไปก็ล้างน้ำหนึ่งรอบเนาะ แล้วก็ต้มไว้ค่ะ เนื้อสัตว์ที่เราใช้ก็จะเป็นไก่บ้านนะคะ แล้วก็เครื่องในด้วยใส่ได้นะคะ ละลายพริกแกงก่อนค่ะ อ่า ใช้น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาล ชูรสนะคะ ความเปรี้ยวเราก็ได้จากหน่อไม้ดองเนาะ มันก็จะเป็นออกเปรี้ยวๆเค็มๆ ละลายพริกแกงแล้วเราก็ใส่ไปในหม้อที่ต้มหน่อไม้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อสัตว์ที่เราเตรียมไว้เนาะ ใครจะแกงใส่ปลาก็ได้นะคะ ปลาช่อนปลาหมอได้หมดเลยค่ะ ปลานิลก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้เนื้อไก่กับเครื่องใน พอเดือดแล้วเราก็เคี่ยวต่อไปอีกสัก สิบนาที สิบห้านาทีเนาะ เพื่อให้รสชาติมันนัวยิ่งขึ้น แกงหน่อไม้ดองเนี่ยถ้าได้ได้ทานกับผักสดอย่างผักแว่นยอดกระถินถั่วพูอะไรอย่างนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ผักตับเต่าก็ได้นะคะ ทานได้ ทานคู่กันได้ ผักกระเฉดก็ได้ค่ะ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่บ้านเนี่ยมันจะเป็นแกงพื้นบ้านที่ชาวไทยทรงดำเขา เอ่อใช้ทำพิธีกรรมทางวัฒนธรรมของเขานะคะ เป็นแกง แบบ จะต้องมีทุกบ้าน อร่อยนะคะ ลองทำดู ใครเคยทานบ้างก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ใครเคยได้ทานบ้าง คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ